คันนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีบุตรหลานอยากใส่คาร์ซีทคันนี้จะมีความเป็นสปอร์ตเข้ามานะครับ ไฟ ambient light นะครับ ปรับได้ถึง 6 สี มีกล้องหน้าให้ด้วย สวัสดีครับ เพื่อนๆชาววิสารออโต้คาร์ครับ วันนี้พบกับโก้วิสารออโต้คาร์นะครับ เมื่อวานผมไปส่งรถมาเนาะ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าสภาพดีเลยนะครับ ก็คือ รถ Toyota Alphard นะครับ เครื่อง 2,500 cc 2.5 เป็นตัวหายากนะครับ เครื่องน้ำมัน นะครับ ไม่ใช่ไฮบริด เป็นตัวหายากพอสมควรนะครับ กับราคาเร้าใจมากเลขไมล์แค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูออปชันกันดีกว่าว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ ครับสำหรับ Alphard 2.5G นะครับก็เป็นตัวหายากพอสมควร ที่เห็นขับกันอยู่เนี่ยในท้องตลาดนะครับ ก็จะมีเครื่อง 2007 ไฮบริดนะครับ 2005อย่างคันนี้ หรือเครื่อง 3,000 เครื่อง 2,000 มีหลากหลายอยู่พอสมควรครับ แต่คันนี้เป็นตัวข้างๆที่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มี Memory Seat Option Full ครับผม แต่เป็นเบาะไม่ใช่ Mickey Mouse เนื่องจากว่าคันนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีบุตรหลานอยากใส่คาร์ซีทนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวไปดูออปชันแรกที่จะมีกับ Alphard คันนี้นะครับ แน่นอนครับว่าจะเป็นหน้าตัวใหม่แล้วรถปี 15 นะ หน้าก็เป็นตัว Form Former แล้วนะครับผม มาพร้อมกับ Daytime Running Light พร้อมไฟ Projector LED ขออภัยนะครับพูดไม่ชัด มากับ Fog Light นะครับ คือไฟตัดหมอกให้นะครับ ตัวรถข้างๆที่จะเดิมพอสมควรนะ เห็นจากรูปร่างข้างๆที่จะสวยครับ ต่อมานะครับมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ดีไซน์ Alphard ตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย ข้างๆได้แตกต่างกันไปเยอะพอสมควร ตัวเก่าจะดูแบบเป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรที่เราเคยรีวิวเนี่ย ตัวเก่าจะเป็นแนวเรียบดูเป็นผู้ดี ส่วนคันนี้จะมีความเป็นสปอร์ตเข้ามานะครับ ปรับเปลี่ยนพื้นสายมีเส้นสายเลี่ยแล่เหลี่ยมให้นะครับ ก็จะเป็นจาก curve นะครับ ลงมาถึงทางด้านหลังเลย สำหรับด้านหลังนะครับผมก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบตัวใหม่แล้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนซ่อนอยู่ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับ ฝาท้ายไฟฟ้า ก็เปิดปิดได้นะครับ กดปุ่มก็ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในกันดีกว่ามีออปชันอะไรบ้าง ถ้านึกถึง รถตู้ที่ feeling เหมือนรถเก๋งขับเหมือนรถเก๋งไซส์ใหญ่ที่ขับสบาย ก็ต้องนึกถึง Toyota Alphard นะครับที่เครื่องแรง ขับขี่เหมือนรถเก๋งกินขาดในคู่แข่งแล้ว ก็ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Toyota Alphard 2,500 cc นะครับหรือ 2.5G นะครับผมเห็นได้ชัดว่าเบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะแบบสไตล์ VIP แต่สามารถใส่คาร์ซีทได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยหา Alphard อยากใส่คาร์ซีทแต่ใส่ไม่ได้เนื่องจากเป็นเบาะมิกกี้เมาส์รุ่นนี้ตอบโจทย์กับผู้ที่มีเด็กขับไปส่งโรงเรียนอย่างเงี้ยครับก็ใส่คาร์ซีทได้เนาะ ก็เบาะทำอะไรได้บ้างนะเบาะก็ทำได้หลายอย่างเลย ปรับที่วางขาได้นะครับ ปรับเลื่อนซ้ายเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปรับพิงได้นะครับหรือจะยกตรงนี้ขึ้นก็ได้นะครับมาพร้อมกับกระจกออโต้และที่บังแดดนะครับ คันนี้ก็ยังมีไฟ ambient light นะครับตากล้องมานี่ ไฟ ambient light นะครับปรับได้ถึง6สีนะครับปรับได้หลายสีเลยสีเขียวสีขาวสีม่วง สีชมพู ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอ้โหถือว่าหรูหรามากและมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ไฟตรงนี้ก็ปรับได้อยู่3ระดับเหมือนกัน นี่1ระดับสว่างมากสว่างน้อยเหมือนบนเครื่องบินเลยครับคือรถมันนิ่มอ่ะรถมันค่อนข้างที่จะโอเคมากผมลืมไปเลยคันนี้มีซันรูฟด้วย เปิดปิดอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับปรับแอร์ได้แล้วก็ เปิดซันรูฟได้ด้วย ด้านหน้าเปิดได้ไหมเปิดได้เหมือนกัน มีบันยุงให้นะครับ close ก็กด close ไป ที่บังแดดมีหมดนะไปเดี๋ยวไปดูออปชันด้านหน้ากัน ห้องโดยสารคู่หน้านะครับฝั่งคนขับแปลกตาใช่ไหมครับว่าทำไมผมไม่อยู่ฝั่งคนขับผมมาอยู่ฝั่งนี้ทำไม แน่นอนครับผมมาอยู่ฝั่งนี้ก็ต้องมีความพิเศษครับผมเบาะด้านหลังที่ผมรีวิวไว้เมื่อกี้ เบาะด้านหลังทำยังไงได้เบาะด้านหน้าก็ทำได้อย่างนั้นนะครับปรับพิงได้นะครับโอ้โหสบายมีที่วางแขนให้ด้วยแต่สิ่งที่มันพรีเมียมมากกว่านี้คือมันมีที่วางขา เอาไว้ให้นอนเลยนะครับโอ้โห สบายอ่ะสบายมาก ไปเดี๋ยวไปดูออปชันด้านหน้าว่ามีอะไรบ้างนะครับและความปลอดภัย ก็มากับฝั่งห้องโดยสารฝั่งคนขับละ เมื่อกี้รีวิวห้องโดยสารไปตอนนี้รีวิวฝั่งคนขับนะครับสิ่งแรกที่ ความรู้สึกแรกเลยที่ผมเห็นได้ชัดก็คือรถมีความนั่งสบายมากนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหนัง นะครับแน่นอนครับว่ารถคันนี้มีความปลอดภัยคือ Airbag รอบคัน นะครับ พร้อมกับเบาะ Memory Seat นะครับโอ้โหถือว่า perfect สุดๆนะ แล้วก็ตรงผมจะบอกว่า Alphard อ่ะการประกอบเขาใส่ใจในการประกอบมากไม่ว่าจะเป็นเสา A Pillar B Pillar คือ เป็นบุนุ่มอ่ะและก็ตรงช่องเก็บของก็บุนุ่มอีก ตรงนี้ก็บุนุ่มด้วยนะครับ คันนี้ช่องเก็บของเยอะมากมานับกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 5 จุดนะแค่ในรถ5 จุดสำหรับฝั่งคนขับ ที่เก็บเว้น6โอ้โห ครบอ่ะซ่อนแหวนซ่อนตังได้เลยนะครับผมต่อมานะครับคันนี้มีออปชันอะไรบ้างผมไล่ให้ฟังเลยนะ ก็คือคันนี้มีออปชันหนึ่งเลยเป็นไฟ LED นะครับเปิดปิดประตูไฟฟ้าเปิดปิดซันรูฟได้กระจกตรงนี้ปรับขึ้นมาเพื่อรับอากาศได้เหมือนกันครับ และก็คันนี้มีเบรกโฮให้นะครับเวลารถติด และที่ขาดไม่ได้คือมีกล้องหลังแต่กล้องหลังมันไม่มีความเป็นพิเศษนี่คือกล้องหลังครับ แต่ปรับตรงนี้เป็นกล้องหน้ามีกล้องหน้าให้ด้วย ครบครับออปชันนี้ครบจริงๆกับกระจกออโต้เครื่อง 2,500 ซีซี 196 แรงม้านะครับ top speed คันนี้อยู่ที่ 174 ก็ 180 อะ ตกแต่งด้วยลายไม้อีกโอ้โหสวยเดี๋ยวไปดูช่วงทดลองขับกันดีกว่าว่ารถคันนี้จะขับขี่เป็นยังไงบ้างครับ รถประหยัดน้ำมันถึง 12 ถึง 13 โลลิตร ไม่น่าเชื่อครับผม feel การขับขี่เป็นไงขับง่ายครับไม่รู้สึกว่าใหญ่เกินไปนะครับอย่างคุณแม่มาขับก็ไม่มีปัญหา เพราะรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงวิสัยทัศน์เนี่ยครับกระจกหน้าซ้ายขวาค่อนข้างที่จะโอเคเลยไม่มีความรู้สึกเลยว่ารถใหญ่ ช่วงเลี้ยวพวงมาลัย control ง่ายครับ รถแรงนะครับไม่ได้อืด เดี๋ยวเราดูช่วงเข้าโค้งกันว่าพวงมาลัยจะเลี้ยวตามมือเราอย่างที่ผมได้แจ้งหรือเปล่า เบรกกระชับแน่นดี เบรกค่อนข้างที่จะแน่นครับเหยียบแล้วมาเลยถ้าเทียบกับไฮบริดเนี่ย คันนี้น่าจะแน่นกว่าแล้วคือทีนี้รถคันนี้198 แรงม้าและเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับแต่ว่าเรามีมาให้แล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยก็คือ Airbag รอบคัน ถือว่าโอเคครบ โช้คค่อนข้างที่จะนิ่มคือคนนั่งด้านหลังเนี่ยเบาะแถว3จะไม่มีคำว่าอ้วกแตกหรือเวียนหัวเพราะรถถูกการออกแบบดีไซน์ของรถเนี่ยคุยกันตรงๆก็คือรถเนี่ยมันถูกการออกแบบก็คือสำหรับคนนั่งด้านหลังแถวที่3ด้วยซึ่งแถวที่3ใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงแน่นอนครับคนสูง160ไปนั่งแถวที่3ไม่รู้สึกเวียนหัวไม่รู้สึกว่าแคบ คือวิสัยทัศน์มันดีจริงๆ กับ Alphard คันนี้ รถวิ่งแค่120,000 โลเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่าพร้อมครับ ตอนนี้เราขับเนี่ยธรรมดาเหมือนขับในเมืองนะครับ ตอนนี้ผมแตะเบรกอยู่ คือเบรกมันตามเท้าเราเลย มันไม่ใช่รอ เบรกปุ๊บตามเท้าแล้วมันเบรกไม่กระชาก เบรกแล้วก็คือ feeling คือไม่ได้เบรกแล้วรถมันกระชากว่าคนนั่งรู้สึกว่ารถมันเบรก เบรกแล้วมันค่อยๆ มันเบรกนะ แต่มันคนนั่งก็ไม่รู้สึกว่าเราเบรก เหยียบคนนั่งก็ไม่รู้สึกว่าเราเหยียบนะครับ เพราะรถค่อนข้างที่จะนิ่ม แล้วโช้คเป็น MacPherson โช้คด้วย ถือว่า perfect นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระจกซ้ายขวาตัดแสงนะ เวลาเจอรถไฟสูงเนี่ยมาเนี่ยก็คือ เราจะไม่แสบตากระจกมองหลังด้วยเหมือนกัน ก็โอเคอ่ะ ผมเปิดราคาเลยดีกว่า โปรโมชั่นสำหรับวิสารออโต้คาร์เท่านั้นนะครับ ใครที่ดู YouTube นี้ผมเปิดราคา 2,099,000 บาทนะครับผม อีกทีหนึ่ง2,099,000 บาท กับ warranty รับประกันหลังการขาย 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลนะครับ ฟรีเซรามิกเคลือบแก้วสปาให้ครับผม ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ติดตามนะครับ หากผิดพลาดยังไง คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ติชมได้ครับ ผมลาแล้วสวัสดีครับ